สุทากะทุกคนเป็นอะไรหรือเปล่า
แค่นี้เอง ถ้ามีคู่หูอยู่ด้วยก็ทนได้สบาย
จบกันแค่นี้แหละ
ฮะ
พยายามเข้านะพยายามเข้าพยายามเข้านะ
เอาละลุยเลย
โออนซอส เชื่อมต่อกับจิตใจของพวกสปีโด ฉันจะแสดง พลังของจิตใจให้ดูเอง
โอ้ยแน่
ลุยเลย
โดโดดอน
ฉากแล้วเอนจินไดโชกุนโกออนดาบพระเพลิง
โกออนดาบพระเพลิง
หน่อยเจ้าพวกเอนจินน่าเจ็บใจนะ
สำเร็จแล้วเอนจินไดโชกุน
เจเกอร์
แฟลก โก ออน
วอนจ้า
โอ้เฮ้เฮ้ ฮะ
วอนจ้า
ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก กลับมาเป็นปกติแล้วสินะเนี่ย
ขอบคุณมากนะ
พีซ
ทุกคนกลับมาเหมือนเดิมแล้วริสุทากะ
เป็นไรอ่ะ
เอาเอาเอาเอียงเอียงเอียง
อย่าอย่าอย่ามาทางนี้
มันเกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย
แค่กระโซของพวกเขา คงจะสาหัสถึงขีดจำกัดแล้วล่ะ
นี่คงจะเค้นพลังเฮือกสุดท้ายออกมา ฉันรู้สึกได้เลย
โกหกนะ ไม่จริงใช่ไหมริสุทากะ ตอนนี้สงบสุขแล้วนะ ทั้งที่อยากให้พวกนายได้เห็นโลกมนุษย์กันแท้ๆเลยอะ
อย่าเศร้าไปเลยโซสึเกะ
เอ๊ะ
ตอนนี้พวกเราก็ปกป้องซามูไรเวิลด์ได้แล้ว
ที่โลกมนุษย์น่ะ อาจจะมีคนที่เหมือนพวกเราเปียบอยู่ก็ได้นะ อาจทำหน้าที่เป็นมิตรของความถูกต้องอยู่ก็ได้
เท่านี้ก็หลับได้อย่างสนิทใจแล้วโซสึเกะ
พวกนาย
อ้าว
โอ้โห
ทุกคนรอยแยกของมิติกำลังจะปิดลงแล้วนะ ทุกคนรีบมาเร็วปั๊ม
โซสุเกะ พวกเรายังมีการต่อสู้กับไกอาร์ครออยู่นะ
โซสุเกะ
นั่นสินะ พวกเราเป็นมิตรแห่งความถูกต้องนี่
อืม
อืม ลาก่อนเรสทกะ เอาล่ะ รีบบึงกลับโลกมนุษย์กันเลย
โอ้
แล้วเจอกันนะ
โซสุเกะและพวกโกออนเจอร์จะยังวิ่งต่อไปนะ เรซึทากะชิชิโรชินสกิโนวะช่วยปกป้องกันด้วยนะ ดังดัง
โอ้
ズバリとクラップ
スマイル
ドキドキ踊るぜダッシュブレイク仲間と一緒に
キラキラその夢つかもうチャンス
時代を次元を飛び越えて
正義のサウンド響くのさ
しちにん揃ってエンジン戦隊 GO!
前見て笑って毎日進もういろんな明日へ続く道 Go on 君も走るなら今日から仲間さ行くぜ相棒どこまでも Go on。